สิบห้ามิถุนายน เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาที
やったぜ、間一髪。
เรายังไม่ตายเรารอด
ひょっとしてラッキーで宝くじでも買う。
วันนี้ดวงเฮงแล้ววีไปเล่นไพ่กันหน่อยไหม
こんな場所にも
นี่มันคือเรื่องอ่าคือเรื่องล่าง
クリフォトの目か。
そりゃそうだ。
ของไคฟอส โอ้ตอนนี้เราอยู่ใต้ดิน
地面の下だもんよ。
ลิ้นพันไปหมด
手当たり次第片付けるとしよう。
เหมือนว่าเราจะมีงานเก็บกวาดให้ทำ
抱えた切りばさみがありゃな。
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ Devil May Cry ห้า นะครับผม เอาลืมเปิดตัวแบบโหยเอาใหม่เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Devil May Cry ห้า นะครับผมวันนี้ part ที่ห้าแล้วด้วยนะครับผมวันอังคารด้วยนะครับผม เฮ้ย <laughs> เหนื่อยนะครับเราเล่นเป็น V กันอีกแล้วนะครับภาคนี้ part นี้นะครับผม เราจะมาดูของแต่งกันบ้างว่าเรามีอะไรให้เล่นกันไป ตอนนี้ซื้อ skin ของเอ่อ skill ของ V ได้แล้วด้วยนะครับผม ค่าอะไรเนี่ย โดดก่อหลังเหรอ โดดก่อหลังทำอะไรได้อ่ะ เฮ้ยนี่สไลด์อย่างเท่เอาดิ สไลด์อย่างเท่ อันนี้คืออะไรมีโอ้ยท่าโคตรเยอะเลย อันนี้คือ warp ไปได้ข้างบนได้ด้วย แต่ไว้ก่อน เรามาดู อันนี้กันบ้างเดี๋ยวนะ ขอเวลาช้อปปิ้งสักครู่นะครับทุกคน อันนี้ของนก นี่ของโอ้โหเสือดำอย่างเท่ครับ เสือดำอย่างเท่ครับ โหอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับน้องๆผมเน้นไปที่ตีหนักแล้วกันนะถ้ายิงเดี๋ยวดูก่อนนะ วันนี้ ยิงแรงนะครับ เอาดิ พอก่อนไหม ไอเทมตอนนี้ ผมคิดว่าควรมี เวทมนต์เพิ่มหนึ่งอันแล้วก็เลือดหลอดเลือดเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ จะดีมาก โอเคพอเลย เราไปเล่นกันเถอะครับทุกคนครับป้า อันนี้ผมลองเปลี่ยนโปรแกรมอัดใหม่นะครับทุกคนเสียงอาจจะ ไม่เหมือนเดิมต้องขออภัยด้วยนะครับเราเริ่มภารกิจกันเลย เอาแล้วว่ะ
出口を探さねば。
ต้องหาทางออกแล้วล่ะ โอ้โหสั่น สั่นอย่างนี้เดี๋ยวนะ ไปแล้วกูเอ้ยสไลด์ได้พอวิ่งนานๆแล้วมันจะสไลด์ได้แล้วทน เดี๋ยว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  มาถึงก็เริ่มเลยหนึ่งสอง
押しつぶす。
ไป โอ้โหท่าใหม่ท่าใหม่ ท่าใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวตีตัวนี้ก่อนตีตัวนี้ก่อน ตีตัวนี้ก่อน ตายซะมึงเฮ้ย ผมปิดอ่า auto ไปแล้วนะครับผมผมปิด auto ไปแล้วนะครับผมจะใช้ skill แบบอิสระผมจะใช้ skill แบบอิสระ ชาร์จยิงตูมไปดิมึงเอาดิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตีตีฝั่งนู้น เออจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด
打ち砕け。
แดกแม่งเลย เสือเสือดำกูแดกแม่งเลย เอาไป
帰
เออวับ
逃がす。
เดี๋ยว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 เอ้ยตีมัน
安らか。
เออ กระจอกว่ะ บอกเลยกระจอกมากแค่นี้พี่จัดการไหวอยู่แล้วไป พี่จัดการไหวอยู่แล้ว
これを潰さねばゴール。
ดูหน้าแล้ว อะไรวะอ่านไม่ทันเดี๋ยวนะ อ่านไม่ทัน เออชาร์จยิง จากการ จากการ ช่วงนี้ต้องรีบปั่นนะครับผมเกมนี้ดูแล้วน่าจะเนื้อเรื่องยาวนะครับ chapter น่าจะเยอะนะครับ ต้องรีบปั่นก่อนก่อนที่ Resident Evil แปด จะมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้น่าจะไปต่อฝั่งนี้คืออะไรโอ้โหเราเล่น surfboard ไปเลยเว้ยกำลังฮิตช่วงนี้กำลังเป็นเทรนกำลังเป็นเทรน ฝั่งนี้มีอะไรครับเรามาดูฝั่งนี้ก่อนโอ้โห อ้าวตัน กลับดีครับรออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ กำลังเฟี้ยวอ๋อ เอ้ยปิดทางตันทางนี้สินะ เข้าสู่ cutscene จะตั้งใจอ่านซับละ อ้าว อ่าเจ้ายักษ์เหล็กถ้า อารมณ์มันจะไม่ค่อยดีสินะ ไอตัวนี้มันจะอารมณ์ไม่ดี เจอ ยักษ์เหล็กอีกแล้วเหรอเดี๋ยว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  โอ้โห รู้แล้วทำไมแม่งถึงเรียกยักษ์เหล็ก อะไรวะน่ะ
しびれてみる。
เออต้องตีนี่ด้วยอ่ะ
切れ。
มันมีหลอดเลือดขึ้นมาด้วยคน ตีแล้วทำอะไรได้ครับ แตก แตก ไปแล้วหายไปแล้วเลือดหมด อ้าวลงทางเดิมเฉยเดี๋ยวนะ อ๋อมันต้องลงทางเดิมอยู่แล้วลืมลืมโทษทีลืม อืม surfboard เป็นมันวะอืม ไป surfboard แม่งมัน surfboard มันจัดจัดโอ้ ชาร์จยิงชาร์จยิงชาร์จยิง เอามันเอามันพี่เสือพี่เสือเอามันมาอีกแล้ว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  เวนมันเกือบจะมาเอาทับเราแบนแล้วเออ อย่าพึ่งทับอย่า อย่าพึ่ง
貫け。
ไม่อยากเลื่อนรถเลยไม่อยากเลื่อนรถเลยเออไม่อยากเลื่อนรถเลยมีมาอีกตัวมีตัวใหญ่มาด้วยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยตอนเนี้ยกูไปแล้วกูพุ่งก่อนกูไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชาร์จ เออระเบิดระเบิดไปดิ เออจะชาร์จยิงชาร์จยิงไม่ได้เฉยทุกคน
えぐれ。
ชาร์จมัน แดกมันแดกมันทุก ไอพี่เสือพี่เสือแดกมัน แดกแม่งเลย ไปดิครับรออะไรอ่ะ เก็บพลังเก็บพลังวิญญาณเก็บพลังวิญญาณ เจ้าอะไรตายไปแล้ว หมดหรือยัง หมดยังอ่ะ หมดยัง ข้างบนมีอีก ยิง แทงมันพี่เสือ พี่เสือสู้สูงไม่ได้ต้องพึ่งพี่นกแล้วล่ะพี่นกยิงมัน พี่นกยิงมัน สวยมากพี่นก พี่นก โอ้พี่เสือก็สอยได้พี่เสือสอยแรงมาก พี่เสือสอยแรงมาก อย่างเท่ครับ อย่างเท่เลยอะครับ ไม่เคยคิดว่า วีจะเท่ขนาดนี้นะครับผมเนโร่กูหายไปไหนเนี่ย <laughs> วีสองพันแล้วนะ สองพันแล้วนะวีคิดถึงเนโร่นะ เราคิดถึงเนโร่แล้วนะวี
刈り取れ。
เออ ทางมันปิดนะครับ เจ้านั่นตัวใหญ่โคตรเลย จริง ยังไม่เห็นตัวเลยมันรู้ได้ไงตัวใหญ่วะผมยังไม่เห็นเลยอะ จริงๆเกมนี้ผมกะเอ้าข้างหลังก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกแมลงวัน เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน เอานี่ก่อนอยู่นี่ เอานู่นของอะไรวะมา มาดิ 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 ยิงมัน ไปวะไปเก็บวิญญาณเก็บพลังวิญญาณเก็บพลังวิญญาณ ยิงยิงแบบไม่จำกัดยิงแบบไม่จำกัด พี่เสือพี่เสือ พี่เสือ หมดยังอ่ะหมดยังอ่ะ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งว่ะเหลืออีกตัวหนึ่งว่ะ เออเออเอาดิวะ สวยครับ สวยครับ เก็บหมด อร่อยมาก หมดยัง หมดแล้ว ไม่ได้อย่างนี้สิวะ ตีให้หน่อยครับ เก็บหมดอร่อยมากเอาขึ้นขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้มุมกล้องงงเกมนี้ผมบอกผมเล่นเอามันอย่างเดียวเลยทุกคน อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาที่อยู่ดีๆก่อน พี่เสือจัดการ กดผิดปุ่มโทษทีพี่เสือจัดการมันพี่เสือ จัดการพี่เสือจัดการไม่ได้วะ ใหญ่เกินไป ไม่ขึ้นแล้วว่ะได้แค่นี้ เอาลวดเอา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 ตังก่อนครับ ทางนี้เฮ้ย เหมือนจะ มันมันยังเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นของฝั่งนู้นของเยอะมากผมอยากได้ ไม่ท่าทันแล้วทุกคนไปดีกว่ากันครับไกลไปที่เราจะย้อนเกินไป นะครับไปกัน เราควรลงล่างแล้วใช่ไหมล่ะ ไปสิรออะไรอ่ะ กำลังอร่อยอร่อยเลยหูแมลงหวัดยักษ์ ไม่ชอบเลยอะไรที่มีแมลงเนี่ย อืม อืม ขนลุก และล่าสุดเห็น Resident Evil แปด นะครับ demo ออกมาแล้วครับ Empusa Queen จักรพรรดิ นะฮะจักรพรรดิแมลงเลยเนี่ย หน้ามันยังเป็นคนอยู่เลยเมื่อกี้มันจะบอกว่าล่าสุดเห็น demo Resident Evil แปด ที่เขาปล่อยมาเนี่ย มีแมลงแล้วนะครับทุกคนนะมีแมลงโอ้หลบไม่ทันมีแมลงแล้วครับทุกคน ไม่ไหวจริงๆเดี๋ยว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 มันโหดเกินไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเต็มเลยโอ้ ต้อง
俺は
ระเบิดพลังระเบิดพลังระเบิดพลัง ระเบิดพลัง อืม ช่วยจัดการหน่อยช่วยจัดการหน่อยสวยมากตูมตามมาก ตูมตามมากเพคะ ตูมตามมากเพคะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้อยู่ครับตอนนี้นะฮะไททันกับอ้าวแมลงไททันตาย what the fuck ยังไม่ เออยังไม่คุ้มเลย เรียกออกมาเนี่ย แทงตูดแทงตูดมัน ประตูได้เปิดออก ยังสู้ไม่คุ้มเลยรีบตายไปไหน ไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจจริงๆ อันนี้อะไรเก็บอู้เกตพลังครับเต็มเลยเหรอทีเดียวอะ ทีเดียวเฮ้ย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  โอ้นี่ไงจะได้เก็บตังค์ตรงนี้แน่เลย เนี่ยฝั่งนี้เต็มเลยครับทุกคนเราต้องขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอาตังค์ก่อนนะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
どこかに抜け道が。
ต้องมีทางออกสักทางสิ
しびれてみる。
จะไปตีถังนู้นทำไมอ่ะไม่เอา โอเคตีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มุมกล้องอาจจะงงๆนะขออภัยนะครับผม นี่ผมกลับมาเล่นแบบมันๆเลยนะไม่เอาเนื้อเรื่องเลย
死ね。
เนื้อเรื่องช่างก่อน เราเราเราสนใจตรงนี้ก่อนนะมันความมันต้องมาก่อนใช่ปะ ความมันต้องมาก่อนนะ ทุกคนนะ อืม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 ใครจะไปเสพเนื้อเรื่องจากผมนะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆ จะขึ้นไปเอาตรงนั้นยังไงวะน่ะ เอายังไงวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง เรามีทางขึ้น มีทางขึ้น
木にやれ、
จากการพี่เสือฝากด้วย
えぐれ。
ตีไม่โดนพี่เสือพี่เสือ ต้องให้พี่นกละ เสือกับพี่นก พี่เสือกับพี่ นก เออ เก็บ ให้หมดและไปต่อ ส่วง ข้างหลัง มีอะไรหรือไม่ ไอ้ตรงนี้ เหมือนมันจะผุดขึ้นมาเลยอะ ตรงนั้นตีได้ไหมอะ
やる。
อยากตีอะ ตีไม่ได้ด้วยไปครับไป ไปครับไป โป้งชนได้ไม่ต้องพึ่งพี่เสือกับพี่นกอีกต่อไป ฉันคิดว่าน่าจะทางนี้นะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ น้องๆน้องๆน้องๆอุ้ยน้องๆจัดการด้วยช่วยพี่ด้วยน้องๆตรงนี้มันหนักเหลือเกินสอยจากอากาศสอยท่าอากาศและก็ปั๊มวิญญาณสอยจากอากาศและปั๊มวิญญาณโอ้โหโอ้โหโอ้โหเคาน์เตอร์บนอากาศเลยว่ะ เคาน์เตอร์บนท้องฟ้าเลยว่ะ
これで終わり。
ไปดิครับดูวิญญาณดูพลังวิญญาณพี่มัน โอ้โหยังโหดพี่มันยังโหด
借り
จัดการหน่อยครับพี่เสือพี่เสือฝากด้วยพี่เสือ พี่เสือพี่เสืออยู่ไหนวะอยู่นี่พี่เสือ อืมเออยีเละอุ้ยมาอีกตัวแล้วแมลงยักษ์ แมลงยักษ์แมลงยักษ์ต้องมากับแมลงใหญ่แมลงน้อยแมลงเล็ก แทงไป จัดการไป
木にやれ、
นัวนัวมากตอนนี้พี่นัวมาก
貫け。
พี่นัวมากหืมหืมดูพลังวิญญาณ ขอช่วยหน่อยละกันขอช่วยหน่อยละกัน ออกมาช่วยหน่อยละกัน เออมันได้อย่างงี้สิวะ อุ้ยอย่าว้าไปอย่างนั้นสิวีวีโอ้โหกิ่งหลบก็ไม่ทัน กิ่งหลบก็ไม่ทันจัดการมัน จัดการมัน เออ อืมสอยมันวีเอ้ยไม่ใช่วี น้องน้องหมา น้องน้องเสือ แดกมัน แดกมัน แดกมันไม่ได้อีกใช้ skill ไปติดเดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายเอาจะตายเอา หมาจะตาย หมาจะตายอืมแทงตูดต้องดูแบบ อืมแทงตูดอย่างเท่ ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ ไปต่อละไม่รอแล้วนะ ไปครับไป แหม น้องหมาเราเกือบตายอ่ะดีนะชาร์จเลือดได้นะครับผมดีนะมี healing factor ปักเตอร์แบบแบบช่างมันเถอะ นะปล่อยมันไป น่าจะเป็นทางนี้นะทางไปต่อเดี๋ยวเราจะไปอีกทางหนึ่งก่อน แต่ว่าแต่มันเกิดมาอีกแล้วเนี่ย อืม combo combo คอมจอยป่ะ combo คอมจอยเดี๋ยวนะ หนึ่งสองแดกแม่งเลย สวยงามสวยงามหนึ่งสอง อ้าว
安らかに
ตายละอะไรวะ
好きにやれ。
มาอีกตัวหนึ่งสอง แดกแม่งเลย มาอีกตัวหนึ่งสอง แดกแม่ง skill โคตรแรงอะ ทีเดียวตายเลยอะ สวยจังหนึ่งสอง แดก ตีเดียวเท่านั้นอ้าว
これで終わりだ。
หาย อืม เจ้าได้ตายไปแล้วทางนี้มีอะไรโว้วผลึกสีทอง เอาไว้คืนชีพนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ part แรกนะครับ มาดู part นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ ทางนี้มีอะไรครับอ๋อทางเก่าหุ้ยแมลงเลือด แมลงเลือดยิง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 รัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆอ้าวตาย รัวเกินไปสงสัยจะรัวเกินไป โทษทีพี่ลืมเปลี่ยนแม็กไว้เนาะ ไปครับใส่กระสุนทองก็อย่างเงี้ย เอาแล้วว่ะ จะเจอบอสแล้วหรือเปล่าเนี่ย อู้ออกมาข้างนอกได้สักที โอ้ดูนี่สิมีโทรทัศน์เนี่ย ไหนวะ โทรทัศน์โทรศัพท์ โทรศัพท์หรือเปล่า อ่านผิด นู่นไงโทรศัพท์เราจะไม่เรียก จะเรียกว่าดีไหมวะไม่เรียกดีกว่านะ เราจะไม่เรียกร้านค้ามาขายของตรงนี้นะครับ เราขี้เกียจขี้เกียจซื้อของเพราะตอนนี้ก็น่าค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะ เก็บของก่อนก่อนที่ไปเจอบอสนะครับเจอโทรศัพท์แสดงว่าใกล้จะเจอบอสแล้วนั่นไง เหมือนเห็นลางๆหน้าวีมันยังไม่ตื่นเลยจริง
マルファスか。ちょいと面
มัสฟัน นั่นไงปัญหาใหญ่แล้วแต่หมอนั่นใครอะ ข้าไม่เคยเห็นเลย หยุดหุบปากก่อนเงียบนะนกนะ จงไปตามดาบปีศาจสปาร์ตา เจ้ารู้ว่าอยู่ที่ไหน ข้าบอกข้า <laughs> เขาบอกข้าให้ปล่อยอย่างนั้นแต่ว่าช่างกวนใจข้าเหลือเกิน ตราบใดที่ยังมีสายเลือดของสปาร์ตาอยู่ ข้าจะไม่ยอมเสี่ยงอะไรทั้งนั้น เจ้าเข้าใจใช่ไหม มันฟัน หาให้เจอและทำลายมันซะมันฟันวะ เพียงเท่านี้ช่วงเวลาของเขาก็จะเป็นที่ประจักษ์ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเป็นบ้าไปแล้วกู อันนี้บอสเราเหรอรองเท้าแตะด้วยอย่างชิว ไม่มีใครมาถีบหน้าแน่นอนวีใส่ได้ ม้าเหล็กว่ะโอ้ย เอลเดอร์เกอเรียนไนท์
なるほど。
เข้าใจแล้ว
正体が読めた。
ฉันรู้ว่าแกเป็นใคร รู้ได้ไงวะเนี่ย
安心しろ。
อย่ากังวล
手加減してやる。
เดี๋ยวจะออมมือให้ ดู ดูเขาพูดสิครับ ทำไมเขาขิงเก่งอย่างนี้ครับทุกคน ยิงนก ตอดมันค่อยๆตอดมันไป ไหนๆก็ทำอะไรไม่ได้ก็ตอดยิงรัวๆยิงรัวๆยิงหลบดีรออะไรอ่ะหลบดีรออะไรอ่ะหลบดี เดี๋ยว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 หลบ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 รัวๆหลบรัวๆเราทำอะไรไม่ได้นอกจากจะยิงมันเรื่อยๆครับ
下手やし、あの力を利用して
เฮ้ยเรามี พลังปีศาจ
一撃食らわせてやる。
เรามีไททันของเราเรามีไททันของเราแล้วไททันเราต้องช่วยหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บพลังก่อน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 เออตอนนี้ผมมีหลายหลอดมากนะฮะคน
思いこそが無限を満たす。
ผมจะออมมือให้แล้วกันนะมันใช่เวลาไล่บทกวีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ
なせばなるということだ。
หากยังตั้งมั่นเส้นทางจะเปิดออกโอ้โห
行くぞ。
นักกวีของจริงว่ะคนเนี้ย คนนี้ของจริงเลย คนนี้ของจริงเฮ้ยวาร์ปได้เดี๋ยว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  ยิง ได้แค่ตอดว่ะเอ้าหยุดเวลาว่ะร่างเอ้ยเราอยู่ในไหนเนี่ยทำไมตัวเราเป็นอย่างนี้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ตอดไปเรื่อยครับนี่ตอดจะครึ่งหลอดแล้วเนี่ย ตอดมันจะครึ่งว้าวว้าวหลบทางไปหน่อยโทษทีที่หลบทางโอ้วาร์ปได้ด้วย
時を操る
วาร์ปได้ด้วยเอ้าหมาตาย
あの穴の力か。
เดี๋ยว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  หมาตาย ไม่ได้อ่านซับเลยตื่นเต้นจะหมาตาย
希少種だが、まだ生き残りがいたか。今日で絶滅だが。
อืม อ้ายกดผิด ทำไมหมาตายแล้วลูกแก้วอย่างนี้เฮ้ยนกก็จะตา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 ยเออตื่นตื่นแล้วตื่นแล้วหมาตื่นแล้ว หมาตื่นแล้ว หมาดิครับโอ้ยเฉียดไป หลบได้นี่มันพลังเดียวกับไอ้นั่นเลยอะ ไอ้นี่หรือเปล่าที่ขโมยแขนมันไปเนี่ย ไม่ใช่หรือเปล่าที่ขโมยแขนเนโร่ไปใช่ป่ะเนี่ยพลังคล้ายๆกัน เออวาร์ปอีกแล้ววาร์ปอีกแล้ววาร์ปเก่งอุ้ย เป็น Ghost Rider แล้วว่ะ Ghost หลบไม่ทันเป็น Ghost Rider แล้วว่ะทุกคนมันมันมันจะเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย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  หมาจัดการหน่อยเอาหมาตายอีกแล้วกู ไม่ใช่หมาเขาเป็นเสือเออเรียกอย่างน่ารักเลยหมาดำหมาดำเสือดำ
悪夢を見せてやろう。
มาอ่ะ ระเบิดลงตูมไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีว่ะแต่ว่ามีไททันมาช่วยแล้วครับ เลือดตอนนี้น้อยกว่าครึ่งหลอดแล้ว เรามาเกินครึ่งทางแล้ว เรามาเกินครึ่งทางแล้ว ตูม ตูม ตูมตามตูม ตามเมื่อไหร่จะตายถามจริง เฮ้ยหมาก็ถ้าหมาโจมโดนโจมตีมันตายไหม หมาโจมตีลดเยอะกว่าหมาโจมตีลดเยอะกว่าอ้าวอ๋อยังไม่ตาย หมาโจมตีลดเยอะกว่า
確か
มันจะตายแล้ว อ้าว สู้เขาเอาวะ ชนะแล้ววะ
武者の時は時計で測れても、
ปักเข้าไปที่คอ
賢者の時は測れない。
ปักเข้าไปที่คอ ไล่มันกวีอยู่ นักกวีที่แท้จริง จะเก่งแค่ไหนก็สู้สู้นักเวทไม่ได้ว่ะ หนีดิ เอาวี
平気だ。
ไม่เป็นไร
奴を追うぞ。
ต้องตามมันไป
魔剣スパーダが手に入るのなら、
ถ้าดาบปีศาจสปาร์ต้ายังคงอยู่
どうにかなるかもしれん。
นั่นคือความหวังเดียวของเรา วีเอ้ยข้าขอขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะถ้าเจ้ามันอ่าถ้ามันเจอเจ้าแล้วก็ เจ้าต้องแข็งแรงกว่านี้ร่างกายเจ้าต้องพร้อมที่จะถือดาบ ไม่อยากจะพูดตรงๆนะแต่ดาบสปาร์ตันมันเกินมือเจ้าจริงๆสำหรับฉัน
だがネロなら、
ใช่แต่ถ้าเป็นเด็กนั่นล่ะ
あるいは。
เนโร อืมเนโรก็จะถือได้นะครับ เก็บของ เก็บของไปให้ไปให้แม่ค้า ไปให้นิโค
行くぞ。
เพื่อจะทำอาวุธ ไปกัน
スパーダに近づけば、
เมื่อเราเข้าใกล้ดาบสปาร์ตัน
俺にもありかくらいはわかるはずだ。
แม้แต่ฉันเองก็อาจจะรู้สึกถึงก็ได้ สวยงามครับ สวยโลน ยืมหน่อยครับพี่เอกครับ สวดยวดได้เอว่ะโหได้หมื่นกว่าเลยเหรอรอบนี้ ยังเจ๋งเลย